สวัสดีครับ พบกับแม่ไม่อยู่บ้านออกไปซื้อข้าว gaming นะฮะวันนี้เรามาเสียวตูดเอาได้ <laughs> จุดพูดเรื่องนี้สักที โอเค ก็กลับมาอยู่กับตัว Drake นะฮะหรือ Drake นั่นเองเนาะโดยวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาเล่น perk ในตำนานเคียงคู่กันคันคู่เกียงนะครับนั่นก็คือ perk ตะขอหายนะเสียงประสานแห่งความเจ็บปวดแล้วก็สวิตช์คนตายเนาะโดย2 combo คู่นี้เคยถูกใช้เมื่อ patch ก่อนหน้านี้เนาะก็อย่างที่รู้ๆกันดีนะครับ perk เนี้ยโดน nerf ไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ patch 6.1.0 เนาะแต่ครั้งนี้มันกลับมาอีกครั้งครับ มันกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับ โดยการที่ developer เนี่ยบอกว่าความสามารถของตะขอหายนะเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมนะ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่ไม่กลับมานั่นก็คือการกรีดแล้วบอกตำแหน่งเนาะ อันนั้นเขาจะไม่เอาใส่มานะเขาจะเอาใส่มาแค่ว่าได้ยินเสียงเซอร์กรีดเครื่องระเบิดเซอร์ปล่อยมือเนาะ เลยทำให้ combo 2 perk นี้นะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับการที่สวิตช์คนตายเนี่ยโดน nerf ลงนะจาก 45 วิเป็น 30 วิเนาะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็ได้เล่นไปเกมเกมหนึ่งครับ โดยเกมนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้ perk 2 perk เนี้ยมันโดน nerf นะครับ ก็เลยถ่ายไว้แบบเผื่อว่ารีบเล่นก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดน nerf นะครับ แต่ไม่ใช่เนาะ ดันกลายเป็นว่า perk เนี้ยได้รับการ buff นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าในคลิปเนี้ยผมก็จะแถมเนาะเป็นการเล่นให้ดูก่อนว่าในตาแรกเนี่ยก่อนที่ perk จะได้รับการ buff เนี่ยมันมีความสามารถเป็นยังไงเนาะ ไม่รู้จะถ่ายเก็บไว้ทำไมนะครับ แต่จากตะขออันเนี้ยผมเปลี่ยนมาใช้เป็นพายุอำมหิตเนาะ เนื่องจากว่าผมเข้าใจผิดนั่นแหละว่าไอ้ perk 3 perk เนี้ยโดน nerf พ่วงกันนะครับ ผมเลยเอามาใช้กันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีอัปเดต 6.1.3 มาเนาะ แล้วก็ในตาที่2เนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันดูไม่ค่อยแบบเห็นผลเท่าไหร่ในการล็อกเครื่องต่อเนื่องอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็เลยเอาตะขอหายนะแห่งความเจ็บปวดมาแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยดีกว่านะครับว่า2 combo ในตำนานเนี่ยมันจะใช้ได้ดีอยู่หรือไม่นะครับ โอ้โห map ที่ผมเกลียดที่สุดเล่นยากครับอันนี้ แต่ก็เดี๋ยวลองดู แล้วเกิดกลาง map ด้วย จะรู้ไหมเนี่ยเซอร์เขาอยู่ไหน จะเดินห่างออกไกลๆก่อนเนาะ เพราะว่าเราเอา add-on ล็อกตู้มาแล้วฮะ เขาไม่ยอมล็อกตู้กันนะครับ อาจจะยังไม่รู้มั้งว่าผมเล่นเป็นตัวอะไร
Hello.
อะไรอ่ะ คุณน่ะทำอะไรคุณทำอะไร เนี่ยเริ่มล็อกตู้แล้ว เฮ้ยลากหัวผม มีคนซ่อมอยู่ไง เห็นไง คนมันเห็นน่ะ ก็คนมันเห็นน่ะ แล้วมันจะทำไมวะ หยิบมาเลยดิ อยากล้มเปล่า ไม่มีนะ เรามาที่ตะขอหายนะกัน ไม่รู้ว่า เขาซ่อมอยู่ไหนบ้างนะ ตรงนั้นมีปะผมดูกัน ไม่มีนะ ลองกลับมานี่ เหมือนมีคนจะมาช่วยนะ นี่ฮะ โดนไปก่อน ไม่รู้ว่า perk ที่ผมลองจัดมาเนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะ ลอยเขาไปไวมากเลย นี่เขาเล่นอะไรวะเนี่ย ทำไมลอยเขาไปไวขนาดนี้ เอ๊ะแปลกๆอะ คนนี้เป็นสตรีมเมอร์ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ สวัสดี อยู่ๆก็มาเจอกันเฉยเลยวะเนี่ยมีคนล็อกตู้อยู่ฟากนู้นเนาะ น่าจะ2คนเลย ผมเดาว่ายังไงเครื่องกลาง map เนี่ยเขาก็ต้องซ่อมกันนะครับ ฮึบ สวัสดีครับ คนนี้ยังไงเนี่ย Nope. เฮ้ย ไม่โดนเฉย ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะแต่แบบ แขวนแขวนไปก่อนครับเพราะเครื่องยัง5เครื่องอยู่เลย เนี่ยแหละมึงเล่นอย่างนี้แหละถึงแพ้เนี่ย โหยเอาวะ ลากหัวคมๆไปตะขอไฮยาน่าเหมือนเดิมนะจริงๆด่านนี้เซอร์มองเรายากนะถ้าเราเล่นตัวแบบดีๆอ่ะแต่แบบบางทีผมเล่นตัวระยะไกลอะไรเงี้ยอยากจะลากหัวคมๆเขาแต่โดนเขาลากกลับอะไรเงี้ยลองมาเครื่องนี้ เอา เข้ามาพอดีโอ้โห จัดไปก่อนเด้น่าจะมีเซอร์ซ่อมอยู่กลาง map นู่นนะนี่ผมแขวนคนครบแล้วเนี่ยเฮ้ย เซอร์เขาอยู่นี่วะ เครื่องเพิ่งปล่อยจากตรงนี้เลยฮะคนนี้น่าจะเป็นคนที่โดนแขวนแล้วแหละเพราะว่าผมแขวนเขาครบหมดแล้ว ฉีกไปไกลแล้ว ผม ไล่คนซ้ำไหมเอาคนซ้ำแล้วกัน เฮ้ยไม่ซ้ำคนนี้ เอ๊บ เอาคนนี้ก็ได้มา ถือว่าเราอ่อยให้เขาก่อนแล้วกันนะครับ เพราะตอนนี้เขาโดนแขวนกันแบบไม่บรรยาบรรยังเลยเนี่ยดูดิ ออกไปไกลเลยเหรอ เพื่อนช่วยไม่ได้นะอย่างเงี้ยตกเฟส2ฟรีนะ ลากหัวคมๆไปดิ โอเค ถือว่าเรามาช่วยเขาแล้วกันเราให้นายแล้วกันนะเพื่อน ผมไม่อยากเล่นซ้ำอ่ะเขาดูแบบ <laughs> ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ เรามากลาง map นะมีคนวิ่งอยู่ตรงนู้น ไม่รู้ใครครับ นี่มีคนมาช่วย แล้วนี้รอยใครวะ อ่ะนี่ รอยเม็ก สวัสดีจ้า โอเค เอ้าวิ่งอย่างนี้
Nope.
อุ้ยไม่โดน ล้มไหม คนมันกดไงคนมันอยากกดก็ขอให้นะเหมือนเดิมคนนี้ยังไม่ตายเหมือนกันนะผมเดาว่าคอเด็ดยังไม่ตกเฟส2นะครับเพราะว่า น้องโคเรียเขาไปช่วยก่อน กลางแมปบัวไปดูกัน ลองเปิดมาดูดิ ไม่มีนะ อ๋อเครื่องนู้น นี่อยู่เครื่องนี้ เขายังไม่ได้ซ่อมสักเครื่องเลยมั้งเนี่ย ปลดล็อกก่อน จะเสร็จสักเครื่องไหมนี่คือผมแบบเปลี่ยนคนไล่เลยนะ เปลี่ยนคนไล่ตลอดนะครับ น่าจะเนียนกันแล้วแหละ เรามาตู้นี้ดิ เครื่องนี้มีคนระเบิด ใครเอ่ย
สวัสดีครับ
อ่ะอยู่นี่ไง เอ้ยเอาว่ะไม่พังด้วย ไม่รู้ระเบิดเนื่องด้วยอะไรนะครับ ผมว่าสองคนนี้มาด้วยกันนะ ให้เขาล้มไปเลย เพราะว่าผมแอบส่องโปรไฟล์เขามาจากอเมริกาคู่เลย อะไรอะจะเนียนเนี่ยคุณอะรอยเท้ามันเห็นน่ะ เฮ้ยเขาไอ้นี่ได้ไงวะน่ะ กด skill check อย่างแม่น อยู่นี่ไงเราอยู่นี่ไงคนเรามันอยู่นี่ไงคนเรามันหลอกกันไงผมนึกว่าเขาวิ่งกลับไปนั่นน่ะนึกว่าแบบจะเซียนดูเหมือนว่าจะไม่ตลกแล้วนะฮะ <laughs> รีบทำให้มันจบๆไปดีกว่า โอเคเขาอยู่นู่นไง มาดูดิ ไงเพื่อน เห็นเราบอก ไม่เห็นไง คนเรามันไม่เห็นกันไง balance ปะ ใช่ balance ชัดเจน Nope. จะกดกลับกดไม่ได้ จะโชว์เซียน บัดซบ หน้าต่างมีไม่เล่นเนี่ยคนนี้ Nope. เอ้ยเอาว่ะ เฮ้ยผมติดเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวซวย ต้องรีบๆแขวนครับ เครื่องมันเหลือ3เครื่องละตายไปคนนึงก็จริงแต่แบบ เดี๋ยวซวยได้นะครับ ข้างหน้ามีคนซ่อมนะ งั้นเราก็ระเบิดไปก่อน นี่ ไม้ตรงนี้สำคัญนะต้องพับเลย เฮ้ยเขาไม่พับด้วยอะไม้อันเนี้ย ไล่คนนี้ก่อน คือไม้อันนี้เขาอยากเก็บไว้ครับมันเป็นไม้สำคัญอะ โอ้โห อันนี้คนนี้อยากให้ได้ไงอยากเอาให้ได้ไง ไล่คนนี้ก็ได้เอาสิ แต่ยากไหม อยาก72อยาก72ของผมจังเลยอ่ะมีแม่72อ่ะมีแต่71อะดีอย่างเงี้ยหรือจะเอา112ดีอ่ะ คนนี้ยังไงดีเนี่ย คนนี้นี่ยังไงดีเนี่ย เหมือนคนนี้เขาเป็นสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ โอเคมีคนซ่อมเครื่องข้างหน้าแล้วเขาปล่อยมือนะ ข้างโยมเห็นอยู่ เนี่ยเครื่องเนี้ย อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ข้างบนแน่เลย อะไรวะหน้าไปก่อนเพื่อน ดูเหมือนผมไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพของ perk อันนี้เลยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดการใช้งานไปหรือยังนะ perk อันซ้ายอะครับแต่เขาบอกว่าเหมือนเขาจะปิดการใช้งานสักพักนะครับแต่ก็ไม่ได้เห็นว่ามันไอ้นี่นะเหมือนเขากดโดนกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแบบเซียนอะ กดเซียนนะใจ กดเซียนกันนะครับก็ GG นะครับ โอเคเขาเอามอน เขา อารมานะอารมา อะไรเบซิรอนตมอม เมมึงแต่เฮียไม่รู้เขาจะล็อกตู้ไหมแต่แบบว่า เราพังตัวนี้กัน เห็นเซอร์อยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะไม่รู้ใคร ไม่รู้ฉีกไปไหน วัด คนมันเห็นไงคนมันเห็น ไม่รู้เขาไม่ล็อกตู้ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมยังไม่เห็นออร่าเขาขึ้นกันเลยนะ เฮ้ยลากหัวคมๆคนนี้1,000 ชั่วโมงด้วยนี่แอบส่องโปรไฟล์นะ แหม1,000 ชั่วโมงมาถึงก็โชว์กูเลยธรรมดาที่ไหนอะคนเนี้ยเรามาลอง perk ที่อัปเดตกันมาดูเนาะอยากรู้เหมือนกันว่า เอ้ย ดีอยู่นะ เอาดื้อไงคนดื้อไง โอ้ไม่ล้มด้วย หล่อไฟแบบผมไม่มีอีโก้โคโนมี่นะ เฮ้ยโอ้โหจะพับไอคนนี้ เราขอข่าวไม่อยู่ใกล้ๆครับงั้นเราก็ เอาก่อน คือต้องบอกว่าสวิตช์คนตายโดน nerf นะครับโดน nerf ลงมา จาก45วิเป็น30วิเนาะ เดี๋ยวผมต้องหาคนเจ็บก่อน balance ปะ balance ถูกต้อง อ้าวคนมันเห็นไงคนมันเห็นน่ะคนมันเห็นกันคนมันรู้ใจกันไง อะเป็นไง รู้ดีอะไอ้แก รู้ดีรู้ดีไอ้แก่เรียกกูไอ้แก่ได้เลยรู้ดีเกินคนคนนี้ กูแก่แล้วเหรอ ยังไม่มีนะครับแต่เครื่องระเบิดรัวๆเลยนะ ด่านมันค่อนข้างขาวนะครับ อย่างไรอย่างไรกูก็หลอกไฟตั้งนานอย่างไร อย่างไรดีฮึ อย่างไรดี อ้าวสวัสดีเพื่อน เฮ้ย ลากหัวผม ทำไมมันเล่นเก่งแบบเจียมเจียมขนาดนี้เจียมเจียมเหมือนหอมเจียมที่เตรียมมาแล้วก็ไปเสาขาวเหมือนเดิมนะฮะดูซิว่าเขาจะซ่อมอย่างไร อ่ะ ไม่ธรรมดานะพี่หนุ่มนะ โอ้โหเชี่ยแมปมันขาวมากคือผมปรับภาพสว่างไว้นะครับแล้วบวกกับว่าโอ้โหแมปมันขาวอีก กูขาวทั้งจอเลยตอนนี้คือเอาง่ายคือไม่เห็นเซอร์แน่นอนอ่ะ มีโทเทมพรนะครับ โอเคเครื่องยัง5เครื่องอยู่นะ สวัสดี อยู่นี่อยู่นี่คนนี้ใครเอ่ย อย่างไรอะอย่างไร ให้เขาล้มไปก่อนแล้วกันเราไม่ซ้ำเขานะครับ เพราะเครื่องมันเหลือน้อยเหลือเกิน อย่างไรดีอย่างไร คว่ำไปเลย แล้วฉันจะฉีกไง นี่ถือว่าผมยังใจดีอยู่นะ อ่ะวิ่งกลับมาไงคนเรามันรู้ใจกันมันหลอกกันไง พอรู้ใจกันมันก็หลอกกันได้โอ้ยโดดทันวะ ยังอยู่ยังอยู่ ไม่เห็นผมวาร์ปกลับมาไงคุณนะโอเคเดี๋ยวตานี้ผมไปซ้ำคนนั้นเลยนะคนพ่อหนุ่มเจแปนพ่อหนุ่มนามนละคนไร้ใจ น่าจะยังอยู่ตรงนี้ปะ อาจจะ เนี่ยมีเสียงวิ่ง ผมได้ยินอยู่นะ หูดีแปลว่า หีดูนหีดูนหูดีแปลว่าหีดูนเฮ้ยย่อๆป่ะคนนี้ย่อๆป่ะ อันนี้ใครวะ ไม่รู้ใครฮะ อ่ะแนนซี่อ่ะ เราเจอแนนซี่อ่ะ กูจะแขวนให้ครบอ่ะกูบอกเลยกูไม่เล่นดีๆแล้วมา วัยรุ่นเจแปนอยู่ไหนไม่รู้แต่พี่ที่รู้ๆพี่โอ้ยพี่รีบ ลากหัวคมๆไปดิ จะเล่นแต่ตรงนี้ก็ได้นะ ดูที่เขาฉีกไปยัง อ่ะฉีกไปละ อยู่นี่ ผมติดเล่นแล้วไง อ่ะอยู่นี่ไงคนมันหลอกไฟกันคนมันรู้ใจกันคนมันหลอกไฟกันก็ลากหัวผมไปก่อนดิ แต่ขอให้นะ กูไม่เห็นเลยขาวโพลนไปหมด ไม่ไปแล้วตรงนั้นอ่ะ อ้าวคนนี้ตายแล้วเหรอ ตรงนั้นมีคนเล่นอยู่น่าจะเป็นวัยรุ่นเจแปนฮะ อยู่นี่ไง แล้ว ไม่วิ่งเหรอเพื่อน ไม่วิ่งก็อยู่นี่ไปก่อนแล้วกัน อยู่นี่ไป อะไรวะเนี่ยอยู่นี่ไปก่อนเดี๋ยวกูมา สวัสดีสุลมาน นี่ฉันใจดีมากเลยนะ ที่ปล่อยเพื่อนแกไว้เนี่ยสุลมาน ขอไม้หน่อยสวย ย่อๆมันย่อทำไมอ๋อมันวิ่งเร็วมันเลยย่อใส่กู สุลมาน สุลมานรอกูด้วย สุลมานจะฉีกไหม สุลมานไม่ฉีกไงสุลมานอะ สุลมานไปไหนรอกูด้วยสุลมาน โอ้โหอันนี้มันเอาทุกไม้เลยว่ะ มันเอาไม้ทุกแผ่น โดดทุกหน้าต่าง เฮ้ยเชี่ยไม่โดน เอ้ยนึกว่าจะเข้าไม้แบบซบ เออเอาไปก่อนดิ เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะเข้าไม้โอ้เขาฉีกแบบไปทางขวาผมอะ อย่างบื้อเลยผมเมื่อกี้ เฮ้ยผมน่าจะกดกลับไปว่ะ เชิงเขาหนาอยู่ เรียบร้อยโดน เชิงหนานะคนเนี้ยโอ้เมื่อกี้ผมกลับนี่คือเท่เลยนะ แบบหล่อเท่อะโอเคเราก็แขวนเขาเลย ถือว่า perk กลับมาแก้มือก็ใช้ได้ดีนะครับไม่ได้แย่มากเนาะ นี่เขายังอยู่นี่กัน แต่ไม่รู้อีกคนนึงไปไหน เรียก entity แล้ว แล้วนายคนนึงล่ะ ไอ้นี่มันเนียนเว้ย มันจะลงท่อว่ะ แต่ปล่อยให้เขาลงท่อไปเลยก็ได้มั้ง อ๋ออยู่ข้างบน <laughs> โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลืองนี่คือไม่เห็นนะเนี่ย สวัสดีเพื่อน โอ้โหท่ออยู่นี่เลยไม่ให้ลงกูไม่ให้ลงกูใจร้ายกูใจร้ายกูเป็นผีใจร้ายกูเป็นผีใจร้ายผีใจร้ายนะ ผีใจร้ายมากๆมึงนี่มันสารเลวจริงๆคนเขายอมโอ้โหกูแม่งสารเลวสารเลวผมเป็นสารเลวผมขอโทษไอ้เหี้ยผมใจร้าย ผมผีใจร้ายขอโทษพี่ขอโทษโอ้โหกูไม่กล้าพิมพ์เลยสัตว์เอาเป็นว่าจีจีแล้วกันนะ <laughs> กูขอโทษ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบใจกันนะครับใครที่ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากในคลิปผมพูดจาล่วงเกินกับบุคคลที่เล่นด้วยกันในคลิปอันนี้ผมก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับบางทีเราทำคอนเทนต์แล้วมันชอบติดเล่นนะเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษคนที่เล่นด้วยกันกับผมด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าหากใครมีคอมเมนต์ติเตือนหรืออยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมอ่านอยู่แล้วแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ